สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหว้ด้วยสิลูก อ่าแค่ไม่บอกขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
มองกล้องหน่อย พรุ่งเควินได้แสดงเรื่องอะไรลูก แสดงเรื่องอะไร
ไม่
แสดง
ถึงเขาตีชาเนี่ยแง่เลยอ่ะ
<laughs> ก็ป้องกันไงครับอ่ะเดี๋ยวคุณแม่ส่งผู้ช่วยไปช่วย คัตเตอร์อยู่ในโต๊ะ
ต้องคัตเตอร์ทำไมเนาะ
เออ
ว้าว ว้าว
ชอบไหม
แก้ว
ขอบคุณครับอีกกันแล้วขอบคุณยายน้อยขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนเลยขอบคุณ
ค่ะขอบคุณครับ ว้าว ว้าว
รู้หาอะไรอ่ะ
หาของเล่น <laughs> โอ
เอ้ง
ว้าว
เสื้อถุงเท้า ลองลองหาเข้าไปอ่ะมีไหมเนาะของเล่น อ่ะไม่สนใจเสื้อผ้าเลยใช่ไหมเนี่ย หล่อเปล่าเนี่ยชุดเนี้ย
อุ้ยของพ่อ
เฮ้ย
ของลูกนั่นแหละ
นี่ชุดบาส
อ่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนะ
ว้า
ว้า
ว
ว เดี๋ยวเพิ่งนะเพิ่งนะ
โอ้
เข็มขัดด้วย
โอ้ยไหนดูเข็มขัดหน่อย
เสื้อชุดกีฬา
โอ้ย
เสื้อทีม เสื้อช่าง
โอ้
ว้าว
เท่เหลือเกิน
อ่า
หาอะไรลูก
หาอะไรเนี่ย
อ้าวนี่ด้วยขอบคุณมากนะที่ส่งมาให้แหมดีใจที่สุดในโลกเลย
หาอะไร
ได้รับตอนเที่ยงวันครึ่ง
เออ
เที่ยงครึ่ง
หนูหาอะไร
อันนี้จะให้ยายเฟิร์นอันนี้แม่มันจะเอาอันนี้ แม่มันเลือกไว้ก่อนแล้ว
แกะเป็นไหม
ขอบคุณมากนะคะ thank you ขอให้ทำมาค้าขึ้นคิดสิ่งไหนขอให้ได้สมดังปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง ขอให้ลูกหลานเป็นคนดีทุกคนทุกคน มั่งมีสีสุข เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายมีกินมีใช้ตลอดปีตลอดชาติร่างกายแข็งแรงทุกคนเนอะ
เออ
เฮ้อเจ้าเมียยายอุตส่าห์ไปซ่อนไปแล้วนะเนี่ยแม่มันบอก เอามาให้แม่มันแกะก่อนละเอาให้ใส่คู่นู้นก่อนเดี๋ยวไม่ยอมใส่เก่า
เย้
นั่น
สบายไหมลูก
นั่น
ขอบคุณครับ
ทำสวยๆลูกทำสวยๆเอาทำกล้องนี้
ขอบคุณครับ
ไหว้ผู้ว่าเลย
สวัสดีนี่
สวัสดีครับ
<laughs> บอย
ไหว้เป็นผู้ว่าเลย
มารับออเดอร์หน่อย
เอ๊ะเขาเวอร์
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
ไปแล้วมั่วแล้ว
เอาเอาเอาเดี๋ยวโดน
เดี๋ยวล้มลูกเอามา
เอ๊ะไปเยอะ
ได้รับแล้ว
ไปช่วยไปซักให้แล้ว
เฮ้ย เคเว่นเดี๋ยวเก่าช้าหมดเดี๋ยวไม่ให้เล่นลำเลย เล่นไปทั่วเหมือนเด็กเลยเนาะ
เอา
ไปช่วยไปซักแล้ว
มาแม่แม่จะปิดแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีก่อนสิมองกล้องสิ
มองกล้องดิ
บาย
สวัสดีครับสวยๆสิลูกเออ
สวัสดีครับ
ชอบไหม
ก็
ชอบมากไหม
แต่ว่า
เอาให้ยายคู่หนึ่งสิ เนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยให้ยายบ้างสิลูก เคเว่นแบ่งให้ยายบ้างสิลูกยายอยากใส่อ่ะเอาเอาเอาไหนให้ยายอ่ะ
ได้ไหม
เอาเท้าให้คุณยายคู่หนึ่งลองเกงเสื้อผ้าชุดหนึ่ง
ได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยได้สิ
ทำไมอ่ะ
ทางของแรก
เฮ้ยผู้ใหญ่ก็ใส่ได้ ขี้มูกกัน
โอเคบาย see you
ไปที่ดูแดง
see you again.
I love you
อาเอฟดู
เอาไปเช็ดหมดแล้วเปื้อนแล้ว
โอ้
โอ้
ยเช็ดแล้วปวดเลยปัดเราอะ
ย พอพอพอไปพอ